มา สวัสดีค่ะ อุ้ย รถ 1 2 3 สวัสดีค่ะ <laughs> ฝั่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ผิงอันMamaPingAn Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแม่กษานะคะ วันนี้เราจะมาทำบุญนะคะ ทำบุญปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ปีนี้ ปีหน้าเป็นปีอะไรนะ ปีฉลูนะคะ ปีวัว ค่ะ เราซื้อของมาแล้วนะคะ ไปกันเลย ไป
วันนี้งานกำลังเซ็ตขนของกัน
ใช่
งานเอกเข้าลูกขมูล
คลุกขมุน
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม ต้องถามพระท่านแล้ว เพราะว่า จะเป็นคนภาคอีสานก็กับภาคเหนือจะไม่ค่อยเหมือนกันไง
อ๋อ มันหลักมี
ค่ะ
ลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรให้ใครบ้าง ทำบุญ
ทำบุญให้ชีวิตมีความสุขอย่างนั้นนะคะ
ทหารเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ แล้วก็มีถวายสังฆทาน
เทวดา
แล้วก็เดี๋ยวจะไปปล่อยปลาไหลค่ะคนละ
อ๋อปล่อยปลาด้วย
9 ตัว
อ๋อ
ค่ะ
เอาอย่างนั้น
เอาไว้ด้วยกัน
เดี๋ยว ตั้งนะโมด้วยเนาะตั้งนะโมก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่าตามเด้อ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆบาลีว่าตรวจน้ำเด้อ ยะถาวาริวาหาปุราปริปเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังปปติอิชิตังมริตังตุมหังขิปะเมวะสมิสตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปัง นะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยตรงไหนดีที่สระน้ำหรือว่าเอาไปปล่อย
ที่ว่าจะไปปล่อยน้ำตกนะคะ
น้ำตกอ๋อได้
เพราะว่าน้ำจะได้ไหลบ้าง
อ๋อได้ อธิษฐานเอาอีกทีเนาะ
ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จละ
เอาไว้ค่ะ ไปค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ
ปีใหม่สวัสดีเช่นกันเนาะ
ปีฉลู
เอา
เอาปลาไปด้วย
เอาป่าเดี๋ยวแม่เอานี้ไปเท
เอาปลาไปด้วยเอาปลาไปด้วย
ค่ะ อันนี้เอาไปเทให้ต้นไม้
ต้นไม้ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกนะคะ น้ำตกแม่กษา ที่วัดกับน้ำตกไม่ไกลกันนะคะ ก็จะมาปล่อยปลาไหลที่นี่นะคะ ปลาไหล9 ตัว คนละ9 ตัว ลูกทำอะไร ไหน
เนี่ย ไหน
เนี่ย
นี่ไง
โอ้ ปลาเยอะมาก โอ้ยมีคางคก
คางคกที่ไหนไม่มี
นี่ไงคางคกเน่าเนี่ยป๊าป๊า
เน่าอ่ะ
เน่าตายแล้ว
อ๋อ
ปะ ยังไม่จะข้ามเลย เดี๋ยวจะหาที่ปล่อยปลาไหลก่อนปะ มันมีเด็กก่อสร้างกันเนาะ
เออไม่ธรรมชาติ
เดี๋ยวนี้เขาก่อสร้างเยอะมากดูสิ จำได้ไหมที่ รอบที่แล้วที่เรามามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ใช่ ใช่
ลงไป
เดือนที่แล้วหรือว่า2 เดือนที่แล้วนี่แหละ ที่เรามายังไม่มีก่อสร้างเลยนะคะ มารอบนี้ก่อสร้างเต็มแล้ว แป๊บเดียวเอง แล้วก็รู้สึกว่าไม่ร่มรื่นเหมือนก่อนหน้านี้จะปล่อยที่นี่ก็แล้วกันนะ จะปล่อยที่นี่ก็แล้วกันนะ
ได้
เพราะว่าจะได้มีดินบ้าง
นี่แถวนี้นะ
เดี๋ยวสวดมนต์ตรงนี้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องลงไป
ไหน
นี่คนละถุง
เอาใส่ก่อนไหม
ใส่ส้มปล่อย
นี่ใส่ได้ยัง
แม่จะพาสวดมนต์ พูดตามแม่นะคะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
สามครั้งอ่ะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธชีวิตสัตว์
ชีวิตสัตว์
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้
ขอให้
ทุกข์
ทุกข์
โศก
ทุกข์โศก
โรค
โรค
ภัย
ภัย
พยันตรายใด
พยันตรายใด
ๆที่จะเกิดนะขึ้นบัดที่จะมาบังเกิด
ที่จะมาบังเกิด
ขึ้นณตอนนี้
ขึ้นณตอนนี้
และในภายภาคหน้า
ในภายภาคหน้า
จงได้กลับกลาย
จงได้กลับกลาย
ไป
หายไป
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ด้วยผลบุญ
แม่ผลพวงให้ออกมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
สร้างขึ้น
สร้างขึ้น
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
ไม่ใช่ป๊าป๊า ที่ว่าเอาส้มปล่อยใส่ไง มันเปรี้ยวไง
อ๋อเขาจะออกมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ มันเปรี้ยวมันก็เลยจะอันนี้ไง
อ๋อ ถ้า
เทจ้วกลงไปเลยนะ
เอามาปล่อยก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเปิด
มีหอยขม
พี่เดียวทำไมมันไม่เปิดทีนะ
ไม่ใช่มันรูอยู่ตรงนี้ โอ้ยฉันออกแล้ว
ลงไปได้แล้วค่ะ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้ว
มันได้สักตัว ไม่ได้สักตัว
ไปแล้วนะบ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ
ไปบ้านขยะขยะออกมาทิ้งด้วยนะ ทำไมใครมาทิ้งขยะแบบนี้ อุ๊ย เดี๋ยวมันก็จะเข้าไปเจาะรูในนี้ไง
ให้ไปให้ไปให้ไปไปทิ้ง
ไปแล้ว มีหอยขมด้วย ไป ไปดูปลาไหม
เราจะขยะ
กินหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่าง
มันก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนเดิมแล้วนะ
มันเป็นสิ่งถูกสร้างไปแล้ว ธรรมชาติมันหายไปแล้ว
เดี๋ยวจะเดินขึ้นมาดูน้ำตกนิดนึง เดี๋ยวนี้เขาก่อสร้างเยอะแล้วมันไม่ค่อยสวยแล้ว
นิดหนึ่งนะเนี่ย
ค่ะนิดนึง
ไม่เยอะ
มีคนชนแล้วเมื่อกี้ ขึ้นมาน้ำตกก็ทุกอย่างไม่ค่อยสวยแล้วนะคะที่นี่ นอกปะ ทุกอย่างไม่ค่อยสวยแล้วไม่ได้เป็น
เราไม่เคยชอบที่นี่อยู่แล้วไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นธรรมชาติ
ฝั่งนี้เราไม่เคยชอบเราแค่ชอบฝั่งนู้นแต่ว่าเรียนฝั่งนู้นก็ไม่สวยแล้วไม่ชอบแล้ว
ใช่
不喜欢
不喜欢
不好不漂亮
สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ